โอ้ยวันนี้จะอันเบิ่งแม่ครัวเด้อค่ะเด้อแม่ครัวสิแกะทำกับข้าวเด้อค่ะคุณป้า ป้าคุณป้าจะทำกับข้าว ผู้ซอยเด้อนี่ทางนี้ผู้ซอยเด้อค่ะเด้อ ผู้ซอย
ปลาแดกบ่ล่ะเว้ย
ใส่แล้ว ปลาหมึกกุ้งแกงใส่ปลาแดกก็ได้ตัวสิเป็นหยังกุ้งโบราณก็ยังใส่ ใครไม่รู้จะกินก็ไม่ช่วยเหลือไม่ได้นะจ๊ะ อืมเตรียมอุปกรณ์แล้วค่ะบักพริกก็ใส่ลงไปแล้วในหม้อต้มแล้วเนี่ย แล้วก็ ข่าขิงไข่หยังก็ใส่แล้วบ่
ใส่ไว้
ใส่หมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นเตรียม ยังแต่ปลายังแต่ปลาหมึกยังแต่กุ้ง รวมมิตรไปเลย โอ้โหมื้อนี้สิได้กินแกงกุ้งแล้วมื้อนี้ กุ้งสามตัว ปลาหมึกหนึ่งตัว โอ้เพิ่นซื้อมาหลายมื้อเนาะมันเหลือน้อยเนาะ ว่าสิมาเฮ็ดมาจากตลาดก็สิมาเฮ็ด
ขี้มันอยู่ไสบุนี่
อันใดอันใด
ปลาหมึก
บ่มีเดะล่ะ
มันขี้บ่
อือ เขาก็เอาออกก็ตัวสิไปมีบ่ใด
มันจะไม่หยังมันบ่
บ่มีแต่อิหยังกระดูกหลังๆมันที่เป็นแข็งๆก็ซอยเลยว่ะ
อืม
เขาเอาออกมาแล้ว ฮึบ่ฮึบ่บ่เอาออกแนวนี้เอาออกหมดแล้ว แนวบ่ออกคือแนว อ้วนๆจั่งใดนั่นแหละบ่ทันได้แผ่มันอยู่ในท้องมันตัวบักใหญ่เดะคันเขาบ่เอาออก นี่เขาเอาออกมาแล้ว พดเดือดแล้วเว้ยให้ผักใส่หรือยัง
ใส่อันใดก่อน
บ่รู้แล้วใส่ลงไปโลดอะ
เดี๋ยวก่อนใส่พร้อมกันเลย
ใส่ไปโลดนำพร้อมกันแหละมันบ่ได้นั่นดอก
เดี๋ยวเปื่อยสุกพร้อมกัน
เออผักก็ผักก็ใส่ติ สุกพร้อมกันกินไปรวมมิตรเบิ่งมึงเป็นจั่งใดมันผักแกงรวมมิตรแหม
อันนี้ ปลาแดกบ่ได้ใส่เด้อ
เออใส่ไปเลย นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะปลาใส่ปลาลงไปแล้วในหม้อจ้านี่นี่นี่ นี่แหละเออสิได้กินแกงปลาถึงว่าดึก
จริงๆปลาดุก ปลาดุกก็ต้องใส่ก่อน
ถ้ารอคนมาแต่ยามเบ็ดก็มันสิดึกแน่มื้อนี้ หลานไปใส่เบ็ดท่า ปลามันน้อยตื่มกันก็เลยท่าโดนเติบไป อันอันผักที่ซอยไว้แล้วนะเอาใส่แล้วบ่
เออนี่เด้นี่นี่
บ่ทันได้
เดี๋ยวก่อน ให้มันสดก่อนตัวนั้นก่อน
อืม วัตถุดิบค่ะวัตถุดิบต้องใส่จ้ะวัตถุดิบเพิ่น ก็คือเพิ่นใส่ปลาแหละล้างผักล้างหยังแล้ว
โอ้ย
ใส่ไปเลยผัก
ปลาดุกมันก็เปื่อยไวดอกเว้ยเริ่มบ่คือพวก
เออเปื่อยไว้เนาะมันอ่อนเด้แม่งอันนั้นผักฝักโบราณ ผักเขียวนั่น บ่แม่นบักแฟงเด้บักผักมันก็ อันนั้นเร็วแล้วเนาะ
โอ้ยน้ำคือสิหลายเลยยกเลย
บ่หลายดอก หลายแล้วสิได้ซดฮอดมื้ออื่นเช้า
โอ้ย บ้านมา
หลายสิได้ซดฮอดมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยนี่ได้เบิ่ง มื้อนี้ได้โอกาสได้ป้าแกงก็เลยได้ถ่ายคลิปให้ เบิ่ง เฮ็ดแกงกับข้าวกลางแลงนี่ล่ะ ดึกเติบแล้วหักท่าอยู่ เออใส่ลงไปเลยของนัวของแซ่บปลาร้าจ้ะปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะ แซ่บเด้ปลาร้า
เอามันหมดแล้วตัว
หมดแล้วเหลือแต่อันนั้นมันตัว ตัวก็ตักน้ำร้อนใส่ลงในนั้นติล่ะก็ซั้น โอ้ใส่ตัวนั้นกรองเอาเนาะเออ กรองเอาน้ำมันใส่เลย ตักน้ำมันใส่มันมีแต่น้ำมันหมดแล้วเนาะปลาร้าใส่ปลาร้าลงไปจ้ะ
ปลาร้าหมดแล้วเด้อ
ปลาร้าหมดกระป๋องเลยจ้าใส่ไปทั้งหมดกระป๋องเลยดูสิปลาร้า ใส่เรียบร้อยลงไปแล้วจ้าปลาร้า
เอามาใหม่มันแบบ
ปลาร้าเรียบร้อยเลยเอามาใหม่แล้วจั่งสิได้กินบาดนี้
มันสิเจ็บไปกินกระป๋องหนึ่ง
มันด้นมันต้องเอามาใหม่เอา
<laughs> กล้องยังดีเฮียใส่ซ้ำโอ้ย
พอแล้วล่ะบ่เป็นหยังดอก
เป็นหยังคิดไปเลย
เป็นหยังกินไปเลยตะกี้ก็บ่ได้กรองดอก สมัยโบราณก็ได้
ก็แล้วก็เฮียตีลงไปครับ
อืมเดี๋ยวปลาหมึกกับกุ้งใส่หลังก็ได้แล้วบัดสิป่งเนาะ ตัวนี้สิฟดเด้บ่ฮู้อันนั้น นั่นนั่นนั่นใกล้สิพอได้ซิมแล้วได้นี่ จักหน่อยก็ได้ซิมแล้วจักหน่อยก็ซิมแล้วนั่นเด้อผักชีผักหยังคือใส่ผักแต่ผักกะแยงบ่
เป็นแง่พ่อหรอวะ
ผักกะแยงหอมดีค่ะ
ไม่ดีเลยบักผีมันก็มีแต่
มีมีบักพริกมีแต่
เออค่ะ
อ่าหม้อก็เริ่มจะเดือดแล้วหม้อเริ่มเดือดแล้วจ้านี่ เนี่ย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 ใกล้สิได้กินแล้วใกล้สิได้กินแล้ว นี่ละ ปลาปลาข่อปลาดุกใส่หมดแล้วนะ
ยังจะปลาเข็งเลย
เอาคือบ่ใส่หรือว่าย้านเปื่อยเร็ว
ยังไปจานไม่จาน
อือฮึ
มันผดก่อนใส่ไม่ มันจะปลาดุกเลยสองตัว
ใส่แต่ปลาดุกก่อนว่าติ
เออ
อืม
ก่อนแล้วเนาะปลาดุกมันอยากผดอยากเปื่อย
บ่กระดูกอยากบ่บ่อยากเปื่อยเด้เดี๋ยวนี้มันจั่งใดดอกมันอ่อนๆไวๆมันอ่อนๆเอา อันนี้แม่ครัวทำ กับข้าวเด้อค่ะปรุงกับข้าว ก็เพิ่นสิใส่ตะไคร้จ้ะแล้วก็บักข่าแล้วก็ ใบขามอ่อนจ้ะเอามาตำแล้วใส่พริกใส่หอมจ้ะ ลงใส่ในหม้อแกงจ้ะเครื่องปรุงเพิ่นก็มี ส่ำนี้ล่ะค่ะแล้วก็ใส่ปลามีปลาดุกมีปลาเข็ง มีปลาช่อนปลาข่อนี่ล่ะค่ะ ภาษาอีสานเราปลาข่อ แล้วก็เอากุ้งมาตื่มสามตัวปลาหมึกมานำตัวหนึ่งจ้ะมาผสมประเสใส่กันมันบ่หลาย อย่างละตัวสองตัวตื่มกันเป็นรวมมิตรไปเลย รวมมิตรทะเลกับ อันน้ำจืดเด้อค่ะ มื้อนี้แซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งฝีมือแม่ครัวบ้านเกาะเดะนี่แม่ครัวมาอยู่เป็นหมู่ยายเดะเฮ็ดกับข้าวให้กิน แซ่บทุกมื้อ อยากกินลาบเทาอีกเนาะ อยากมันมีบ่บ่ได้บอกยายน้อย ให้ยายน้อยไปเก็บมาอีก เราว่ามันค้างคืนแล้วมันสิมีอยู่บ่โอ้ยปานนี้น้ำมันยังหลายอยู่ครึ่งคลองอยู่ อาจสิมีอีกอยู่ก็บ่รู้ดอกลาบเทา เออได้กินก็แซ่บอยู่เดะลาบเทา ใส่ปลาลงไปอีกรอบสองแล้วจ้ะใส่ปลาเข็งลงไปแล้ว ผักก็ใส่ไปแล้ว ยังปรุงรส ยังปรุงรสก็ซิมเท่านั้นตั่ว ยังปรุงรสแล้วก็ซิมข้าวเค็มจาง ตำพริกก็ใส่เกลือบ่หลายปานใดดอก
หลายบ่
บ่หลายปานใดดอก ลองชิมเบิ่งก่อนแล้วเว้ย ลองชิมดูก่อนแล้ว ใส่ผักขะแยงบ้านเราเอิ้นผักขะแยง ถ้าว่าในตลาดเพิ่นก็เอิ้นผักอีอ้อม ผักอีอ้อมเพิ่นว่า ผักขะแยงและแกงปลาหอมดี แม่นแท้แกงใส่เผือกแฮ่งแซ่บแรง ผักกะอ้อม เอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เจ้อจ้ะส่ำนี้ก่อนเด้อก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า